กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับช่องโยคี ศูนย์ศูนย์เจ็ด เองนะครับผม นะครับ วันนี้เราก็จะมาทำตามสัญญาที่เราเคยสัญญากันไว้จากคลิปล่าสุดที่ผมเคยลงไปนะ ผมจะมาเล่นโหมดนี้เอ่อโหมดสิบคนนะ ต่อไปผมจะเล่นโหมดนี้โหมดนี้ แต่ผมไม่รู้อันนี้มันจะออกมาตอนไหน อ่ะโอเคครับ เราไปเริ่มเล่นโหมดนี้กันเลยไป เต้นเต้นโชว์เต้นโชว์ โอเคนะครับ เราไปเริ่มกันเลย อันนี้เป็นโหมดวางระเบิดครับพี่น้อง โอ้ ผมไม่ค่อยชอบเล่นยังไงไม่รู้นะ แต่ก็จะพยายามเล่นนะ เอ้เฮ้ ดูดีจริงๆ เออเดี๋ยวผมขอตัดคลิปแป๊บหนึ่งนะครับ เพราะว่าพ่อผมเรียกนะไม่อยากให้มันดูวุ่นวาย สรุปตามเมื่อกี้นี้ผมกู้ระเบิดทันครับ พี่น้อง ว้าวยอด คิดจะทำอะไร สวยเหรอ ยิงเหรอ เปลี่ยนแมกกาซีน บถูกวาง
Tango down! Target's in sight!
เย้ ชนะครับโอ้โห เดี๋ยวตอนนี้เล่นปืนนี้เหมือนเดิมดีกว่า เฮ้ย เดี๋ยวต้องรอก่อนว่าตรงไหน เช็คลูกกระสุนเอ้ยโอ้โห มาเป็นคนพลเมืองดี ทำมาเป็นพลเมืองดี จะปาดเขาให้ เออสวย ไอ้นี่มันใช้ปืน ตายไป ลองใช้ปืนนี้เล่นดีกว่า มาเป็นพลเมืองดีแหมแหม โอ้ อะไรเอ้า ชนะอีกแล้วเลย โอเคคราวนี้ เราเป็นฝั่งเราเป็นฝั่งกู้ครับ ไม่จะระเบิดเนาะ เราต้องตามคนที่มีระเบิด ชนะโอ้อะไรวะเนี่ย มันเกิดบ้าอะไรขึ้น มันจบงามๆเลยเว้ย เออ ทำไปได้ หมดนี้จบเร็วนะเราสามารถลงคลิปได้แบบยาวๆเลยไม่เหมือนคลิปก่อน ลงแบบครึ่งเกม ก็ เอ็ม วี พี อยู่แล้วอ่ะอือโอ้โห เอ็ม วี พี แล้วท่านผู้ชม ยอดไปเลย เอ่อเดี๋ยวผมตัดคลิปก่อนนะพ่อผมเข้ามาในห้องอีกแล้ว โอเคมาต่อกันเลยว่าเราได้ตัวนี้มาไอ้มันเป็นสกิน ปืนตัวนี้ ปืนที่ดีด ปืนหรือแรงส่งก็ไม่รู้ แต่ว่าที่ผมอยากได้เฮ้ยอันนี้มันแหลมอะ แหลมอะตัวละครนี้ แต่ตัวนี้ว่าแต่ตัวนี้มันคืออะไร นี่อันนี้มันท่าเต้น นี่อยากได้ปืนเนี่ย ไม่เป็นไรเราจะเล่นไปเรื่อยๆ เออว่าแต่โหมดนั้นมัน เลือกได้แบบไหนบ้างวะเนี่ย ไปเล่น กระดิกตาหนึ่ง อุ้ย หนุมานวะซัน ดูฝั่งนั้นสิพวกมันโหดลง ไม่รู้ว่าโหดจริงไหมนะต้องดูก่อน ชื่อว่าหนุมานเนี่ย อะอะไรนะ มาตื้อตื้อเลย โหโห ฝั่งนี้ผมว่าผมสู้ไม่ได้อะ
Defend the objectives.
ต้องคอยเฝ้ากัน ว่ามันไม่โผล่เว้ย นั่นไงนั่นไงโผล่มาแล้วหนึ่งตัว
Target down. Need backup. Tango down.
แล้วหนึ่ง
Bomb has been planted. Tango down. Need backup. Sniper down. Reloading. Target's in sight. Enemy down.
เย้ ถูกกู้แล้ว ลุ้นมากเลยเมื่อกี้ เอ๊ะ แม้เพื่อนเราจะแต่งตัวกะกะไก่ๆแต่ก็มีฝีมือเล่นนะ ไม่เหมือนพวกเอาแต่ของ ลงสาดไปดีกว่าคราวนี้ สาดนะ เจ็บเจ็บ ตายไป กินได้ไหม โอ้โห ได้ยินข่าวว่าแหลมเอาปืนนี้มาเล่นดีกว่า
Reloading.
อีกตัวหนึ่งไปไหนวะ ผมต้องรอก่อนมัน เฮ้ย เดี๋ยวนะ มันขึ้นอยู่ มันขึ้นละ มันจะจะขึ้นตรงจุด A จริงด้วย เดี๋ยวผมกู้ระเบิดก่อน เอ่อทุกคนครับเดี๋ยวผมกู้ระเบิดเสร็จแล้วอ้าว อ้าว โอเคนะครับเมื่อกี้ผมต้องขออภัยจริงๆนะเพราะว่า เอ่อผมไม่มีห้องเป็นส่วนตัวนะครับก็เลยต้องหยุดหยุดพักๆนิดหน่อย อาจจะทำให้น่ารำคาญนิดนึงสำหรับท่านผู้ชมนะ โอ้ผมเจอจุด A ละ ผมไปตรงจุด A ดีกว่า จุด A จุด A อือหือเห็นแวบๆตรงจุด A นะฮะ
Enemy in sight.
ลอง อุ้ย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 มันยิงผม มาดิ โอ้โห ปืนอะไรยิงวะ ปืนเหมือนกับผมเลยแหละแต่ว่าเขาเป็นกล้องที่แบบดี กว่า บอกเพื่อนไปจุด A ดีกว่า เออเพื่อนกำลังไปที่จุด A ไม่เป็นไรหรอก โอเค ได้ปะ
Bomb has been planted.
นั่นไง รีบไปเร็วๆ เออถือจอบไปฮะเลย กลัวมันดักเนี่ยไม่ใช่อะไรหรอก ระวังนะเพื่อนนะ กูเร็ว เฮ้ย เฮ้ย
Bomb defused.
เย้ ระเบิดถูกกู้แล้ว
Nice work. For the next round.
เปลี่ยนฝั่ง คราวนี้เราเป็นฝั่ง เอ่อ จุดระเบิดนะคราวนี้ผมจะเล่นแบบจริงจังแล้ว
Destroy the objective. We got the bomb.
ไปเดี๋ยวเราต้องตามเพื่อนคนนี้ไป ไปเพื่อน เวลาผมเล่นผมจะเล่นแบบเล่นๆนะ ในความเป็นจริงแล้วแต่ว่าถ้าเจอสถานการณ์แบบนี้ก็ต้องเล่นจริงจังอะ
Contact with enemy. Target down. Need backup. Reloading. Cover me.
ข้างหน้ามี
Switching mag.
เฮ้ยโอ้ย
Lost the bomb.
โดนระเบิดตาย
Bomb acquired.
อะไรวะเนี่ย ตายอย่างโง่เลย โดนระเบิดตายพี่น้อง อ่าปืนปืนดีดปืนหรือร่างทรง อ้าวเพื่อน เดี๋ยวนะอันนี้น่าจะเน็ตหลุดแน่อันนี้คนนี้เน็ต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 หลุดแน่อ่ะ จบเกม <laughs> จบเกมอ่ะ จบเกมเหรอ จบเกมแล้วพี่น้อง เกมโอฟ ทีมเราเล่นเป็นนะจ๊ะนะ โอเค โอ้เราอ่านไปสิบสองนาทีพี่น้องเอ้ย โอเคไม่เป็นไรนะ ก็ถือยังว่ายังมีคลิปลงให้ท่านผู้ชมดูนะ อันดับสองครับ อันอันดับหนึ่ง ตา
Nice work.
ตาตาคืออะไรตาตา ตาตาอะไรอย่างเงี้ยเหรอ โอเคเดี๋ยวผมไป ดูการอัปเกรดปืนก่อน ปืนผมเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวผมไปอัปเกรด เดี๋ยวเดี๋ยวมา เอ่อลำกล้อง อันนี้ลำกล้องใหม่ เฮ้ย ลำกล้องในพื้นที่ลำกล้องในพื้นที่ขนาดเล็ง ระยะเวลาเล็ง อ๋อมันจะเล็งช้า อันนี้ล่ะ เออตัวนี้มีเก็บเสียงระยะเวลาเล็ง เอาตัวนี้เหมือนเดิมเลยดีละ ใต้ลำกล้อง ใต้ลำกล้อง ตัวนี้มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ใช้ตัวนี้นั่นแหละดีละ กล้องเล็งตอนนี้ผมยังไม่มีอยู่ กี่กล้องวะนะ อ่าผมยังไม่มีหนึ่งสองสาม สี่ยังไม่มีอยู่สี่กล้องครับ เอ่อผม ตอนปัจจุบันที่ใช้อยู่ ใช้กล้องนี้แต่ว่ากล้องนี้ผมว่ามันรู้สึกว่ามันจะซูมเยอะไปหน่อยผมเปลี่ยนเป็น กล้องนี้ดีกว่าไอ้กล้อง กล้อง กล้องนี้กล้องนี้ดิ กล้องนี้โอเคเราไปปรับแต่งเพิ่มเติมแป๊บนึง นี่ มีให้เลือก เลือกตัวนี้ โอเค อาจจะครบสิบห้านาทีแล้ว โอเคนะครับ เอ่อสำหรับคลิปนี้นะผมก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ เนาะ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 มุนเนาะ